สวัสดีค่ะ ดิฉันนิชามนขอต้อนรับท่านเข้าสู่ M Channel รู้ทุกประเด็นฮอตก่อนใคร เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ดิฉันได้รับรายงานมาว่าที่เมืองพัทยาจะมีการก่อสร้างคอนโดหรูระดับ Luxury High Rise ซึ่งโครงการนี้มีชื่อว่า The Empire Tower พัทยา โครงการ The Empire Tower พัทยานี้ถูกพัฒนาขึ้นโดย Developer ที่มีชื่อเสียงมาแล้วกว่า สิบสี่ โครงการ ไม่ว่าจะเป็น The Vision City Center The Orient Amazon และโครงการล่าสุดก็คือ The Empire Tower พัทยา โครงการ The Empire Tower พัทยายังได้รับการรับรองจาก อี ไอ เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และโครงการนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั้น สี่ร้อยสี่สิบ ยูนิต ส่วนกลางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ฟิตเนสเซ็นเตอร์ ร้านอาหาร ซาวน่า ห้องอเนกประสงค์ และจุดเด่นของโครงการนี้จะมีพื้นที่สีเขียวที่เป็นสวนลอยฟ้า สี่ สไตล์ สี่ ชั้น สระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool ถ้าพูดถึงสถานที่ตั้งโครงการของ The Empire Tower พัทยาแล้ว ตั้งอยู่สถานที่ที่ดีที่สุด ทำเลทองที่สุดของจอมเทียน จะดีอย่างไรเราไปพบกับคุณพอที่ตั้งที่โครงการได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณนุ่น ตอนนี้นะครับผมพอลนะครับมาอยู่ที่สถานที่ก่อสร้างจริงของโครงการ The Empire Tower นะครับซึ่งนับได้ว่าเป็นทำเลที่ดีแห่งหนึ่งเลยของย่านจอมเทียน โดยที่ตั้งของโครงการเนี่ยอยู่ห่างจากชายหาดจอมเทียนเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น อีกทั้งยังเดินทางไปที่ถนนสุขุมวิทใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีนะครับรอบๆโครงการของเรามีตลาดสด มีร้านค้า มีเซเว่นอีเลฟเว่นแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับจึงนับได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นทำเลทองของพัทยาแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ
ขอบคุณค่ะคุณพอ และโครงการ The Empire Tower พัทยาเป็นโครงการที่น่าสนใจมากในเมืองพัทยา ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเพื่ออยู่อาศัย หรือซื้อเพื่อการลงทุน โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านบาทเท่านั้น หากคุณสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า สี่ ศูนย์ หก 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 สอง หรือติดต่อได้ที่ Facebook The Empire Tower พัทยา สำหรับวันนี้หมดเวลาของดิฉันนิชามน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ